วิดีโอแรกนะครับก็จะต้องเป็นเรื่องของ การ setting ตั้งค่าโปรแกรมให้ตรงกับผมก่อนนะครับ ก็คือต้องยอมให้ตรงกับผมนิดนึงนะครับ บางคนอาจจะชอบอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกันนะ เวลาเรา setting โปรแกรมให้มันตรงกับการทำงานของเรา แต่ว่าสำหรับการที่จะดูเวิร์กช็อปของคนอื่นเนี่ย มันก็คงจะต้อง setting ให้คล้ายๆนิดนึงนะครับ เรามาดูว่าเราจะ setting กันยังไงตรงไหนก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องต่อไปที่เกี่ยวกับเรื่องของโมเดลแล้วนะครับ มาที่โปรแกรมนะครับ เปิดขึ้นมาเราก็ไปที่เมนู Edit นะครับ ตรงเมนู Edit เนี่ยนะครับ ก็จะมี อันนึงเนี่ยนะฮะก็คือ User Preference นะครับ คลิกเข้าไปก็จะเกิดเป็นหน้าต่างขึ้นมา ก็จะมี <coughs> User Preference เนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆ หลายหัวข้อเลยนะครับ ซึ่งเรามาดูอันแรกเลยนะครับ ก็คือ Interface ก็คือเรื่องของ ปุ่ม ขนาดอะไรต่างๆของมันครับ Resolution Scale ตรงนี้ก็คือเป็นขนาดของ ตัวอักษรและปุ่มของมันนั่นเองครับ อย่างนี้ ถ้าใครสายตาสั้นไม่อยากใส่แว่นก็เพิ่มตรงนี้ได้นะครับ แต่ default ของผมสำหรับผมรู้สึกดีแล้วเผลอๆผมจะเล็กลงมาหน่อยด้วยซ้ำ <coughs> โอเคทีนี้ มาที่ตรง line Y นะครับ เป็น auto อันนี้ก็คือเส้นของ ในส่วนของ edit mode นะครับ อย่างนี้เส้นมันจะประมาณนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราใส่ คลิกเข้าไป เส้นก็จะหนาขึ้น รวมทั้ง รวมทั้งเรื่องของเส้นของ เขาเรียกอะไร เรื่องของขนาดของตัวขอบกรอบอะไรต่างๆนะครับ ก็จะใหญ่ตามไปด้วยนั่นเอง นะฮะ ของผมถ้าเล็กไปก็ไม่น่าจะเหมาะกับการทำ tutorial ใน YouTube นะครับ จริงๆผมชอบทิก เพราะว่า เวลาผมสอนแล้วมันง่าย มันดูง่าย คนเรียนดูง่าย แต่เอาจริงนะครับ บอกเลยว่า เอ่อยิ่ง เอ่อเขาเรียกว่า color space ของ การรันของตัวการ์ดจอ ขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ย มันจริงๆแล้วมันกินทรัพยากรอยู่นิดนึงนะ นะครับ เหมือน สาม ดี Max เมื่อก่อนนะครับ เราต้องเขียน เราต้องเขียนโค้ดลงไป บรรทัดหนึ่ง นะครับ เป็นสคริปต์ เขียนสคริปต์สั้นๆ ว่าให้ ให้ตัว ให้ตัวพิกเซล ของ Vertex อ่ะมันเล็กลง เพื่อที่จะทรัพยากรมันจะกินน้อยลงนั่นเองนะครับ อย่างเงี้ยกินทรัพยากรนะไม่ใช่ไม่กินนะครับ ใหญ่ขนาดเนี้ยนะครับ เพราะว่าในแต่ละจุดเนี่ยมันคำนวณเฉดของพิกเซลออกมาอีก รวมออกมานะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเราทำงานเนี่ย ทำงานแบบว่าไม่ได้ไปสอนใครแล้วต้องดูอะไรชัดๆ จริงๆก็จะแนะนำเป็นติ้นไปเลย ก็คือเล็กไปเลย ก็จะทำให้ทรัพยากรก็จะกินน้อยลงนะครับ ส่วนตัวผมนี่คงต้องเป็นทิกนะฮะ ก็คือให้ ให้น้องๆได้คนเรียนแล้วก็น้องๆได้ดูได้ง่ายขึ้น เห็นเส้นชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเรื่องของตรงนี้ ที่น่าจะต้องรู้ก็คือตรงนี้ ก็คือเป็น color scheme color picker เนี่ย ก็คือเป็น system ของเป็นเป็นระบบ เอ่อ tint tone ของเอ่อ render shader พูดผิดตลอดเลย ก็คือเป็นเรื่องของสี color scheme นะครับ อันนี้ก็เป็น circle ก็คือมันเรียงตัวสีในลักษณะเป็น เอ่อทรงกลมวงกลมครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น square ก็ได้อยู่นี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันเหมือน Photoshop รุ่นรุ่นเก่า เป็นอย่างอื่นคืออะไรบ้างก็ลองดูนะฮะ อันนี้เปลี่ยน อันนี้ก็คือ มันเอา สีขาวเข้ามาปนใช่ไหม สีขาวมันอยู่ข้างล่าง แล้วก็ข้างบนเป็นสีเป็นเอ่อ เอ่อข้างบน ข้างบนเป็นติ้นนะครับ อ่า ก็คือไปซ้ายขวาเป็นติ้น ข้างล่างเป็นโทน ของผมก็ default ไปนะครับ ใครถนัดยังไงก็แล้วแต่ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ก็จะเป็นพวก transition และ translation นะครับ ก็จะเป็นพวกภาษา นะครับ ก็ ในเวอร์ชัน สองจุดเก้า หนึ่งจุดศูนย์ ตัวนี้เป็นตัวใหม่สุดในขณะนี้นะครับ ก็มันจะไม่มีภาษาไทยไม่แน่ใจไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ผมจะแนะนำแหละ ก็จะเป็นพวก texture render anti-aliasing อย่างนี้ ใส่นั้นเข้าไปก็จะไม่คำนวณความ ความรอยหยักของตัว texture นั่นเองครับ ก็จะทำให้กินทรัพยากรน้อยลงไปหน่อยนึง นะครับ นอกนั้นก็จะเป็น Pie menu นะครับ ก็เป็น shading ของมัน ขนาดอะไรต่างๆ ธีมนะครับ ใครชอบธีมแนวไหนก็ใส่ไปได้เลย จริงๆมันมีโหลดอยู่นะฮะ .xml ซึ่ง ผมก็จำไม่ได้แล้วจริงๆหาใน Google ก็ได้นะครับ ก็เขียนไว้ว่าเป็นอะไรนะเอ่อ Blender Theme Color .xml คีย์เข้าไปก็น่าจะเจอเลยนะครับ มีหลายสีหลายเฉด artist ที่แบบว่าเขา แบบครึ้มอกครึ้มใจหรือว่าเขาชอบในธีมที่เขาต้องการเองเนี่ยเขาก็จะอัปโหลดให้เราไปโหลดใช้ดูก็ได้ ก็มีเหมือนกัน ด้านล่างก็จะเป็นมันจะแบ่งสัดส่วนของ หัวข้อต่างๆที่สามารถจะไปเปลี่ยน สีเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดได้นะครับ อ่า แต่ว่า ถ้ารับได้ก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดเรา ไม่แน่ใจว่าปุ่มอะไรต่างๆเวลาผมพูดแล้วมันจะสีอะไรต่างกันดูแล้วมันจะงงๆก็ใช้ของเดิมไปก่อนนะครับ ผมของผมก็จะเป็นของเดิม จริงๆผมชอบ แบบเมื่อก่อนนะของเมื่อก่อนจะมีของของค่ายหนึ่งเป็น Energy อะไรไม่รู้จะไม่ได้แล้วจะเป็นสีทอง ซึ่งมันจะเป็นสีดำแล้วก็จะเป็นสีทอง แล้วก็เอ่อพารามิเตอร์อะไรของเขาค่อนข้างชัดเจน แต่ดูดำขรึมแล้วมัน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  healthy ดีนะครับ มันเหมาะกับ เราไม่ต้องเวลาเราดูจอเราจะได้ไม่ต้องเห็นสีสว่างมากเกินไป นะมันก็จะเป็นเรื่องเรื่องของเอ่อ eye healthy ด้วยนะฮะ โอเคมาที่ตรงส่วนของ viewport ตรงนี้ก็จะเป็น เรื่องของเอ่อ สัญลักษณ์นะครับอะไรต่างๆ นี้ Gizmo ก็ก็คือสัญลักษณ์นะครับ เป็นสัญลักษณ์เป็น อะไรต่างๆบน viewport นั่นเองนะครับ Gizmo size เอช ดี อาร์ Preview Size นะครับ เป็น เอช ดี อาร์ Preview อันนี้ไม่มี ผมไม่ได้ใส่ เอช ดี อาร์ อะไรไป Quality ตรงนี้ Viewport Anti-Aliasing ก็คือเส้นพวกนี้จะมีขอบหยักเนี่ย อ่า เราใส่เข้าไปได้ แต่ว่าผมจะเป็น no ก็คือ Anti-Aliasing จะไม่เอาเลย นะครับ ก็คือให้ทรัพยากรมันกินน้อยที่สุด แต่ถามว่าปัจจุบันนี้ Anti-Aliasing อะไรต่างๆ หรือจะเอ่อเป็นพวก Overlay Layout ที่ เอ่อเป็นความละเอียดเป็น Quality ของการ Preview ทรี ดี เอ่อพวก ทรี ดี Structure พวกนี้นะครับ เป็นอย่างเงี้ยที่ coding ออกมาให้เราหมุนไปหมุนมา ถามว่ารายละเอียดความละเอียดของมันพอทำได้ไหม จริงๆ ปัจจุบันเนี้ย <coughs> ฮาร์ดแวร์มันดีแล้วจริงๆนะครับ ก็อาจจะทำได้นะ แต่เมื่อเราเริ่มไปทำพวก ไปแตะของที่มี ของเยอะๆนะครับ ของที่มีความเยอะ อย่างเช่นก้อนหิน เอ่อหญ้าต้นไม้ อะไรเงี้ย หรือ particle ที่มีเยอะๆแบบเยอะแบบ มหาศาลเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่ม ก็จะเริ่มแหลกก็จะเริ่ม อืดนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน มันมันมันต้อง support anti-aliasing หรือ support อะไรต่างๆ หลายอย่างนะครับ แต่ถามว่าถ้าเราเอามันออกขณะที่เราทำงานกับของอะไรเยอะๆนี้ปั๊บถามว่ามันเห็นผลไหมจริงๆก็เห็นว่าเห็นเห็นนิดเดียว เห็นนิดเดียว แต่สำหรับผมนี้คือผมชินสายตาชินแล้วเพราะว่าทำมาตั้งแต่สมัย ฮาร์ดแวร์มัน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 นู่นอะการ์ดจอ ร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์นะครับ เออ โอเค อืมต่อมาก็จะเป็น texture นะครับ ถ้าเป็น off ตรงนี้ ถ้าเป็น off คือ infinity นะ มันไม่ใช่ไม่มี off นี่คือไม่ใช่ไม่มีนะ ไม่ใช่เอาออก นะครับ มันคือ infinity แต่ถ้าเกิดเรา ต้องการที่จะ จำกัด เพื่อเราจะได้ดูสีด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราแต่เราจะไม่แตะเรื่องของการ paint อะไรพวกนี้เราก็ใส่ ไปเป็นตายตัวก็ได้ นะครับ ไม่ว่า texture นั้นขนาดเท่าไหนมันก็จะออกแค่ เท่าตัวเลขที่เราตั้งไว้นั่นเองครับ มันจะเหมาะพวกซีนพวก ฉาก environment ที่ที่ตัวละครจะต้องเดินไป แล้วเราก็จะต้อง present ฉากในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะทำให้เราไม่ต้องมานั่งแบก เครื่องเราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบก ทรัพยากรเยอะเกินไปมันก็จะจำกัดทีนี้ก็จะลื่นนะครับ แต่ Infinity เอ่อถ้าเป็น off Infinity พวกนี้มันจะเหมาะกับเรื่องการทำ texture painting อะไรอย่างนี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ Lighting อันนี้จะเป็นเอ่อ เป็นเป็นเป็นไม่รู้อะไรนะ น่าจะเป็นพวก preset แสงที่สามารถเอาลงได้อีก Editing พวกนี้นะครับ พวกนี้ก็ผมหน้านี้ผมไม่ค่อยปรับอะไรนะ Editing อ่ะ เพราะว่าผมชินกับของเดิม มากๆเลย ก็เลยแบบไม่ได้ปรับอะไรเลย ทำมาตั้งแต่นู่นก็เลย ถ้าปรับก็คงจะงงนะ ผมก็เลยข้ามข้ามไป มา Animation นะครับ Animation ผมจะปรับแค่ตรงส่วน Default Interpolation ตรงนี้นะครับ ผมจะปรับเป็น Contrast ก่อนนะ Add on Add on นี่สำคัญ มันจะมีบางตัวที่ ต้องติ๊กถูกนะครับ ผมติ๊กเอาไว้แล้วนะฮะแต่ว่าผมจะบอกว่าผมติ๊กอะไรไว้บ้าง เอาจริงๆผมติ๊กทุกอย่าง ยกเว้น Add on ที่มีอัศเจรีซึ่งมันไม่เสถียร ก็เอาทั้งพวกสร้างพวก ที่จำเป็นแล้วกันไม่จำเป็นบางตัวก็จะบอกกันนะ นะครับ ก็จะเป็นพวก extra object นะครับ ติ๊กถูกไป Ivy ถ้ามีแล้วก็ถ้าติ๊กแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องอะไร Supply Tree Gen นะครับทำต้นไม้ Simplify Curve ผมจำไม่ได้ ผมติ๊กเอาไว้เผื่อบางทีผมต้องใช้ อันนี้อะไร Curve Add Mesh นะครับ อ่า เอ เอ็น ที Landscape อันนี้เอาไว้ทำ ภูเขาเหล่ากาแบบนี้นะครับ พื้นดินที่มีความตะปุ่มตะป่ำเออใช้ได้นะ จริงๆเดี๋ยวจะสอนเพราะว่าตัวนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้แค่ทำภูเขา มันทำอะไรที่ ซับซ้อนได้กว่านี้อีก ไปถึงเรื่อง texture เลยด้วยซ้ำนะครับ Archimesh Archimesh ก็คือ Archimesh กับ Archipack เนี่ย มันซับซ้อนกันนิดนึงนะครับ ก็คือการทำพวก เอ่อ เอ่อเอ่อ object พวกสาย architecture พวก ออกแบบภายนอกนะ ไม่ใช่ภายในนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างประตู แล้วก็บันไดอะไรอย่างนี้ wall นะครับ แต่ ผมไม่ค่อยใช้นะครับ แต่ว่าผมชอบติ๊กเอาไว้เวลาอธิบายคนเรียนนะครับ มาที่ตรงส่วนของ Bolt Factory อันนี้ก็จะเป็นพวก น็อต นะครับ Extra Object นะครับ ติ๊กไว้ Animation ผมติ๊กหมดเลยนะ ซึ่งบางทีผมก็ใช้ไปจนไม่รู้แล้วว่าผมติ๊กอะไรบ้าง แต่ก็ใช้ไปได้อะไรอย่างนี้ก็มี Camera Camera Rig เมื่อก่อน Camera Rig เป็นอัศเจรีผมไม่ได้ถูกติ๊ก เดี๋ยวนี้มันเหมือนเสถียรแล้วมั้งเขาเลยเอาอัศเจรีออก ติ๊กไปนะ Camera Rig เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ Development จริงๆจริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะ Import Export นี้ผมไม่รู้อะแต่ผมติ๊กเกือบหมดอะยกเว้นตัวที่ไม่เสถียร ก็ Interface Interface Pie Menu นะครับ ติ๊กถูก อันนี้จะไม่ติ๊กหมดเลย Pie Menu สำคัญนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ออกเป็นเมนูเหมือนมายา ต่อมา Lighting ก็ติ๊กหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะ Fly Lighting อ่า อันนี้เดี๋ยวว่างๆจะอธิบายเอาไว้ให้ Material นะครับ นี่ ก็จะเป็น Material Library ไม่เคยใช้เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าใช้หรือยัง ส่วนใหญ่ผมบางทีผมก็จะใช้ไปจนโดยโดยที่ไม่รู้ว่าผมติ๊กเป็น โดยที่ไม่รู้ว่าเป็น add-on มาที่ Mesh ทรี ดี Print ก็จะติ๊กไว้เหมือนกันนะ B Surface ติ๊กไว้ B Surface เนี่ยผมทำงานไป กับมันเยอะนะ ช่วงหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่า การ snap ของมันยังยังยังไม่เป๊ะพอไม่แบบว่า กดหนึ่งครั้งมันต้องไปเลยอ่ะกดหนึ่งครั้งมันต้องอยู่ในตำแหน่งที่ที่ ที่ใช่เลยอ่ะเออที่ใช่หรือมันหรือมันต้องเดาใจคนคนใช้ให้ได้อ่ะเออมันต้องมีมันต้องมีระบบอะไรบางอย่างที่ที่ควบคุม value ในการตั้งตัวของมันเอาไว้บน surface นะตอนนี้มันยังไม่ค่อยดี ซึ่งผมรู้สึกว่าจริงๆแล้ว add-on ตัวแพง เอ่อ RetopoFlow เนี่ยค่อนข้างดีกว่าเยอะนะฮะ เอาจริงๆแล้วแต่ว่ามีไว้ก็ดีนะครับ ดีกว่าไม่มีเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราเข้าใจ Sculptor ในการทำงานนะ จริงๆแล้วก็ทำได้เร็วเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามัน มันมันมันการ set set ตั้งค่าของของ ของตัว polygon ของตัว vertex อะไรพวกนี้แนวนอนแนวตั้ง มันยัง เขาเรียกอะไรอ่ะ มันยัง มันยังไม่ค่อยดีอ่ะ เออ มันยังไม่ค่อยดีอ่ะ มันยัง มันยัง พอเราติ๊กอะไรบางอย่างไปปั๊บปั๊บปั๊บเอาก็ไม่ใช่อย่างที่เราคิดนึกออกไหมมันก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีอะไรที่ เอ่อ ตรงตามใจที่เราต้องการได้มากเท่าไหร่ พูดง่ายๆคือยังแพ้ RetopoFlow อยู่เยอะเลยนะครับ ต่อมาก็ Edit Mesh Tool ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่สำคัญคือตัวตัวถัดมาคือ Mesh ก็ก็คือตัว เอฟ ทู นะครับ เอฟ ทู นี้ มีคนถามมาแล้ว ซึ่ง ผมก็ลืมไปเลยว่า เอฟ ทู ผมต้องบอกบอกด้วยว่ามันเป็น add-on นะครับ เวลากด F แล้วมันจะไป อะไรบางอย่างหลายอย่าง ผมก็ลืมไป อันนี้ต้องขออภัย ก็เลยต้องมาทำตรงนี้ไง นะฮะ โอเค ต่อมาที่เอ่อ Insert Skeleton อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าผมได้ใช้มันหรือเปล่านะผมเพราะผมชอบติ๊กไปก่อนแล้วผมก็ ใช้ไปเลยโดยที่ไม่ทราบว่ามันจะเป็น add-on Loop Tool สำคัญมากนะครับ Snap Utility Line ไม่แน่ใจเอาเอาจริงก็ติ๊กไปตามผมนี่แหละนะครับ แต่ผมจะอธิบายว่าอะไรคืออะไรนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวติ๊กไปโดยไม่รู้ปั๊บว่าอะไรเป็น add-on ไม่เป็น add-on ก็จะ ก็จะงงตอนที่เราไม่ได้ติดตั้งอะไรเลย Node Arrange Node Wrangler อะไรพวกนี้ติ๊กไว้นะครับ จะมีคีย์ลัดอยู่บางตัวที่ผมใช้บ่อย มาที่ Object ก็ติ๊กไว้หมดเลย ติ๊กไว้หมด บางตัวอันนี้เป็นเอ่อ add-on ที่ ผมติดตั้งเองนะ เดี๋ยวจะมีอธิบายเรื่อง add-on ที่เราซื้อมาหรือว่าตัวฟรีด้วยหลายตัวเลย ต่อมาที่ Painting Paint นะครับ ก็คือเป็น Paint Palette Render ติ๊กให้หมด ยกเว้นในตัวไม่เสถียรนะครับ Rigging Rigify ติ๊กไปนะครับ ต้องติ๊กอันนี้ Sequencer นะครับ Power Sequencer อันนี้เพิ่ม Tool System นะ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ก็ติ๊กไปไม่รู้เหมือนกัน ก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดของธีมที่เรามี System ยู วี อ่า Magic ยู วี View Tools นะครับ Refine Packing Solution อันนี้ไม่แน่ใจ โอเค ก็หมดแล้วสำหรับ Add-on เนาะ ถ้าเกิดใครดูไม่จบนี้ต้องระวังเพราะว่ามันต้องกด Save Preference นะ นี่นะครับ ไม่ใช่ว่าอย่างนั้น หรือไปติ๊กให้มันเป็น Auto Save ก็ได้นะ ไม่งั้นเปิดขึ้นมาใหม่แล้วมันกลับที่เดิม มาที่ Input นะครับ Input ก็คืออุปกรณ์เมาส์และก็ตัวคีย์บอร์ดของเรานั่นเองเอ่อมาดูที่ตรงคีย์บอร์ดนะ Emulate Numpad เนี่ยนี้สำคัญสำหรับคนที่เป็นคีย์บอร์ดที่มันไม่มีไอเนี่ยที่มันไม่มีปุ่มตรง ตรงเนี้ยไอที่มันเป็นเหมือนกับคีย์บอร์ด calculator ติ๊กไปถ้าเป็นคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กอะไรอย่างนี้ที่มันไม่มีปุ่มที่เรียงตัวเหมือนเหมือนเครื่องคิดเลขอะนะครับไอ้ตรงนี้ก็คือเอ่อ emulate three button mouse นี้พวกนี้เป็นเมาส์เก่านะเมาส์ที่มันไม่มีลูกล้อนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ frequency ความละเอียดความการเลื่อนเมาส์การอะไรพวกนี้มากกว่า ดี พี ไอ มาที่ navigation นะครับอ่าสำคัญมาก ผมชอบใช้ trackball นะครับ trackball เป็นอย่างนี้ ก็คืออิสระก็คือจริงๆมันเหมือนกับมีวงกลมอยู่ตรงกลาง แล้วเวลาเราเอาเมาส์เราไปไปอยู่ไกลจากวงกลมมันก็จะหมุนไปแบบว่าพลิกอย่างนี้ได้ตีลังกาได้ หรืออยู่ตรงกลางมันก็จะไปอย่างนี้ได้ แล้วก็สามารถทำเป็น turntable ได้ถ้าเมาส์เราอยู่ตรงกลาง มันอิสระกว่า แต่ถ้าเกิดเป็น turntable เนี่ยมัน turntable อย่างเดียวเลยไม่ไม่ว่าเมาส์เราจะไปอยู่ไหนนะครับถ้าตีลังกาก็ตีลังกาไม่ค่อยได้นะครับ ต้องต้องอย่างนี้ พอตีลังกาแล้วก็หมุนอ่ามันก็จะอย่างนี้นะครับ turntable นะฮะจริงๆ turntable ก็น่าจะเหมาะกับพวกสาย landscape แต่ผมชอบ trackball มากกว่านะนอกนั้นก็ไม่ได้ติ๊กอะไรเลย ไม่มีติ๊กอะไรแล้ว Keymap ตรงนี้สำคัญมากเช่นกันนะครับ อันบนก็จะเป็นให้คลิกซ้ายคลิกขวาสลับกันนะ อะไรอย่างนี้ ส่วนตรง Space Bar Action ตรงนี้นะครับ ถ้าใครสาย Animation ก็อาจจะต้องให้เป็น พอกด Space Bar ปั๊บ มันจะเป็น Play Animation นะครับ แต่ถ้าใครเป็นสาย Modeling ก็น่าจะเป็นพวก Tool หรือ Search หรือ Search นะครับ แต่ Search ตรงนี้จะเป็น เอฟ สาม นะ ปกติแล้วนะ มาที่ตรง three D View นะครับ ผมกดตรงนี้นะครับ Tab for Pie Menu นะครับ กับ Extra Shading Pie Menu System ลงอย่างนี้ไว้นะครับ มันจะได้เป็นนี้ นะครับ นี่ จริงๆควรจำไอ้พวกนี้เอาไว้นะฮะ ควรจำเอาไว้ เพราะว่ามันจะทำให้เราทำงานเร็ว เราไม่ต้องมานั่งเที่ยวหาปุ่มอยู่ไหนวะอะไรเงี้ยนะครับ มาที่ System อ่าเครื่องผมอ่ารู้ว่าเรื่องผมมีอะไรนะครับ ก็เป็น Ryzen นะครับ เป็นรุ่นเก่าเลยนะจริงก็ทำงานหนักๆได้อยู่ นะครับ เป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ แต่ว่ากำลังจะเปลี่ยนแล้ว นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ เป็น อาร์ เอ็กซ์ อะไรก็แล้วแต่นะ น่าจะเป็นตรงนี้ นะครับ แต่ต้องมี driver พิเศษของเขาเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหา เอ เอ็ม ดี มาใช้ดูเพื่อที่จะได้ครอบคลุมหน่อย เวลาคนมีปัญหา เอ เอ็ม ดี จะได้เข้าใจนะครับ หรือใครเป็นตัวแทนขาย เอ เอ็ม ดี นี้ก็เอามาให้ทดสอบก็ได้นะครับ ว่าเวลาทำงานแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับ นะก็ เป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะครับ ผมไม่ว่าอะไร โอเคมาที่ ด้านล่างอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือตรงส่วนของ ตรงนี้ Memory Limit ตรงนี้นะครับ Undo Step ให้เป็น Maximum เลยนะครับ สองร้อยห้าสิบหก นอกนั้นก็ไม่ได้ติ๊ก ผมมาติ๊ก นอกนั้นติ๊กไม่ติ๊กอะไรแล้วนะ Global Undo เนี่ยคือทั้ง Edit Mode Object Mode ก็จะรวมจะรวมเป็น Undo เดียวกัน นอกนั้นก็ไม่มีอะไร มาที่ Save and Load อ่า Save Version ผมมักจะให้เป็นสอง ก็คือมันจะมี Auto Save ใช่ป่ะ ในทุกสองนาทีเนี่ยเห็นไหม Auto Save เนี่ย มันจะ save เอาไว้อัตโนมัตินะครับ ทุกสองนาที แล้วก็ save เป็นสองเวอร์ชัน Recent File เนี่ยก็คือตรงนี้ ตรงนี้ นะครับ งานเก่าของเราที่เคยเปิดอะไรเงี้ย นอกนั้นก็มี Auto Run Python Script มันจะมี Add-on บางตัวที่มัน Python มันเป็น oops แยก มันเป็น oops แยกที่แบบว่าไม่ได้อยู่ใน มันมันแยก part ซึ่งให้ให้ตัวให้ตัว เอ พี ไอ ของตัวของตัว ของตัว plugin มันแยกฟังก์ชันไปไฟล์หนึ่งมันเรียก ทีนี้ Blender ไม่รู้ไง มันก็ต้องมานั่งดู tree ของ ของตัว Python script ซึ่งมันก็จะทำให้ถ้าเกิดเราไม่ติ๊กมันจะมันจะไปแค่บางตัวที่มันไม่ได้เป็น external ก็จะไม่เห็น นะครับ ก็นอกนั้นไม่มีอะไรแล้วนะครับ File path อันนี้จริงๆแล้ว อันนี้เป็นเป็นตัวเป็นเป็น Blender ตัวใหม่ ซึ่งผมยังไม่ได้เซตตรงนี้ นะครับ ก็คือจริงๆแล้วก็คือเราไปที่ เอ่อตรง texture เนี่ย ถ้าเกิดเราทำงานในส่วน shading นะ เราติ๊กไป shading ตรง texture ตรงนี้ มันจะไปโผล่ที่ เอ่อที่ hard disk หรือที่โฟลเดอร์ของเราถ้าเราเซตเอาไว้อะนะครับ accept เอาไว้ในโฟลเดอร์ที่มี texture มันก็จะไปโผล่นู่นเลยนะครับ ก็จะง่ายจะเร็วขึ้นอีก อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น render cache ก็คือเวลาเรากด เอฟ สิบสอง ปั๊บมันจะ render ใช่ไหม อัตโนมัติ แต่ก็มันไม่ได้ render บนแรมนะ มัน render บน hard disk นั่นแหละ แต่มันจะมี temp ของมันอยู่ ก็เราไปใส่ temp ที่เราเห็นที่เราต้องการก็ได้ ต่อมาก็จะเป็นพวกแอปพลิเคชัน พวกเวลาเรา render animation ก็จะใช้พวก ตัว player ต่างๆนะครับ ก็ลองดูนะฮะ โอเค เสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ทำการกด Save Preference ก็ทุกอย่างจะคล้ายผมหมดแล้วนะครับ ว่า เวลาผมกดอะไรก็จะมีสิ่งนั้นออกมานะครับ ก็ พร้อมที่จะทำงาน ของเวิร์กช็อปที่ผมได้นำเสนอต่อต่อไปแล้วนะครับ ก็ พบกับเวิร์กช็อป จริงจังได้เลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ